สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในด่าน Erangel นะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนไปลงตรงนี้นะผมพาแบบ safe เลยนะตรงนี้เลยนะ
Let's go!
นี่เอาไปทำไม
มันจะขึ้นฝั่งนู้น
Watch out!
แต่ครับ
หมดเลยอ่ะ
มันมา3ตัว
สวย อันนี้ตรงที่เขาจะมาเนี่ย เฮ้ยมีคน เฮ้ยมีคนขับรถตามเรามา
ก็ใช่ไงเนี่ยไงเนี่ยข้างหลังไง
รายการ M4
อู้เธอบอกกับเขานะ
อะไรอ่ะ
มาสโคปหกตรงศพนี้
ทุกคนได้แล้ว
ได้แล้วใช่ปะ
ใช่ มาร์คบอกเพื่อนอะ
อู้ไม่จ้าจะมาบอกทำไมเขาเก็บมาสิจ้าเธอจะบอกทำไม
ก็นึกว่าไม่ใช่ไง เกือบแล้วเราไปหวันดีนะรถตามแล้วตั้งหลักได้พอดี โอ้
แต่เขาขอปั๊มยา
สโคป6ก็น่าเก็บไว้ ศพนี้มีรถมา
รถเพื่อน
ลบไม่ใช่รถเพื่อนอยู่ข้างหลัง
Watch out!
มันจะขับมาแล้ว มีรถอีกคันหนึ่ง หมด ไหนๆรถเพื่อน
อ๋อข้างหลังเขาก็นึกว่าไอ้ตรงมาฝั่งนี้เขาก็ไปยืนดูตรงนี้ที่จริงถลบเหรอ
ใช่
อะสโคป8เอาทิ้งไป
มาร์คบอกเพื่อนทิ้งก็มาร์คบอกเพื่อนเพื่อนใช้สไนอยู่คนนึง
I got supplies.
มีรถมา
รถจะระเบิดมันต้องลง ข้างบนไม่มีคน เห็นปะมันจอดตรงไหน หมด
มาฝั่งนี้
หมดเหรอ
ไม่รู้แต่เขายิงเจ็บ2ตัวไม่รู้ว่ามันตายหรือเปล่า
แล้วอีกเหลืออีก หมด
หมดสามตัวปะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว สโมกกับระเบิดวะ
ของสีไม่เอา มี9ตัว
สรุปคลิปนี้น่าจะไม่ได้สไนแล้วนะที่รัก
SLR คืออะไรไม่ใช่สไน
สไนเคาะ วงอยู่กับเรานี่หว่า รถ อ้าว เฮ้ย
โอ้โหทำไมตีลังกาอุ้ยรถ
เพื่อนครับ
Marked a location.
นู่น เห็นปะ
Let's go!
เห็นปะมันกำลังขี่รถมาเห็นปะ
Marked a location.
นั่นตรงนี้
Marked a location.
เขาไม่เห็นนะ ไหนที่รัก
อ๋อตรงที่ไอ้นั่นขึ้นน่ะอยู่ตรงไหนล่ะ
โน่นเหรอ
Watch out!
เออได้แหละ
ตรงที่เราขึ้นไอ้นั่นไปอ่ะ
นั่นแหละรถจอด อยู่
Watch out!
ใช่คันนั้นเนี่ย เก๋
แล้วมันไปจอดทำอะไรตรงนั้นนะ
ไม่รู้ตอนแรกมันขี่มันเร็วมากเลยนะเธอ
หรือว่ามาจอดหมู่บ้านนี้วะ
แพนด้าใช้โปรอะ
แพนด้าใช้โปรอะเขาบอก เล่นโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ เขาบอกแพนด้าใช้โปรอะ
รถลอยได้โอ้โห
รถลอยได้ <laughs> มันบั๊ก
แจ๋ว
ตรงไหนเธอตรงไหน
เขายิงรถมันเฉยๆเออรถตีลังกาขึ้นโคตรสูงอะ
เขาบอกว่าเราใช้โปรรถลอยได้
แล้วอีก8
นี่มันถอยมันถอย
Watch out!
airdrop ตรงนี้
มันถอยรถขึ้นมันถอยรถขึ้นตรงนี้
Marked a vehicle.
ระเบิดนั่นรถมัน เอาดิเจ็บแล้วมึงอ่ะเอาดิเอาดิ
Marked a location.
โดนไป1 เม็ด
สองตัวเลยเธอวิ่งตามหลุมและไอ้ตัวนึงวันนี้
Marked a location.
เจ๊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 เอาดิเอาดิ
เรียบร้อยนัดนี้แหละ ชัวร์
Marked a location.
มันไปหลังหินว่ะ
อะไรนะ
มันไปทางนี้มันอยู่ทางนี้
Watch out!
ตัวหนึ่งอะ
ฮัลโหลฮัลโหล คนในแมปทีมผมมีโปรคนนึงนะแพนด้าแพนด้า
เห็นไหมที่ผมมีโปรคนหนึ่งแพนด้าแพนด้าเห็นไหมทำไมเป็นคนชั่วกันวะ
ฆ่ามันให้หน่อย
อะไร
มันบอกเขาโปรเธอเราเปิดหูฟังเลย มันบอกว่า
เขาได้ยิน เขาบอกหยิมไม่ได้ใช้ครับ
ปล่อยมันไป
ระดับนี้เราใช้ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
Marked a location.
ไม่รู้ว่าจากตรงไหน ยิงโดนเขาอ่ะ
มองไม่เห็นใช่โดนเขาเหมือนกัน โอ้โหมันรู้ด้วยว่าเขาอยู่ตรงนี้ชิบหายแล้ว
นอนก่อน นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
ชิบหายแล้วเธอ โอ้โห งูอยู่ตรงนั้น
Marked a location.
อือหือ ยังมองไม่เห็นเลยโอ้ยหลายตัวว่ะเธอ ตรงนู้นตัวหนึ่ง
Watch out!
ระวังระวังงูไปก่อนงูไปก่อน งูไปก่อนงูไปก่อน ไอตัวนี้ตัวนี้
Watch out!
อ้อมขวามาตัวหนึ่งเอามันนั่นน่ะเห็นปะ
Watch out!
สวยอีกตัวหนึ่งซ้ายมือ ใส่ลูกไปก่อนไม่ต้องรีบ ขวาขวา ขวาขวานั่นแหละทางนั้นแหละซ้ายอีกซ้ายอีก มาแล้วมาแล้วซ้ายซ้าย นั่นนั่นนอน ลุกยิงเลยยุกยิงเลย นั่นแหละนั่นแหละ เข้าวงเข้าวงเข้าวง โอ้ต้องสาดรัวขนาดนั้นเลยเลย
อือหือ มองไม่เห็นไงเธอหนีไว้ก่อน
ปั๊มยาน้ำก่อนไม่ต้องรีบ
เขาเรียกเสียงที่สุดเลย มันนอนแล้วเมื่อกี้เธอ
เห็นปะ ไม่น็อกว่ะ เฮ้ยมีคนยิงเขาโดนเฉย โอ้โห ชุดเหลืองอะ ชิบหายแล้วมันยิงโดนเพื่อนด้วย
โอ้ย
โอ้ตีสุดท้ายเองอะ
ก็ใช่ไงที่สุดท้ายไง โอ้ย
เอื้อ ไหลมาก เพื่อนคิวหนึ่ง <laughs> ไม่แปลกใจเลยทำไมร้องกับโป
ขนาดเขายังฆ่าได้เยอะเลยอะ
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ